เคยสังเกตไหมว่าคำศัพท์ง่ายๆ ทำไมเราถึงฟังไม่ออก เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าในการอ่านการพูดภาษาอังกฤษนั้นมีการเชื่อมเสียงระหว่างคำ โดยที่พยัญชนะตัวท้ายของคำแรกเชื่อมเสียงกับตัวสระของคำถัดไป ดูตัวอย่างคำศัพท์และการเทียบเสียงที่เข้าใจง่าย ฟังการออกเสียงและดูการเทียบคำอ่าน
Get up. Not at all. Watch out. Get out. That is it. Come on. Drop off. Check out.
หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้น้องๆ มีการพัฒนาการอ่านที่ดีขึ้น ครูสาวขอขอบคุณน้องๆ หนูๆ สำหรับทุกการติดตามรับชม และฝากขอกำลังใจด้วยการกด subscribe เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ